ถ้าไซส์แบบใหญ่ๆเปิดกันทีนึงสามพัน สามพันห้า นี่ไง โดนละ อ่ะ แต้มแรก จะเอาขึ้นได้ไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยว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  อึ๊บ อึ๊บ ยกเลย นี่ครับ ไซส์ก็จะประมาณนี้นะ ทุกคน ถือว่าไซส์ใหญ่อยู่นะ เห็นไหม ดูไซส์ อ่ะ ดูน้ำหนัก หนึ่งจุดหนึ่ง โลนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง โล หนึ่งจุดสอง โลประมาณนี้นะฮะ